จากทั้งหมด 18 ชาติ บ่อนชี้โอกาส สาวไทย ลุ้นแชมป์ศึกเนชั่นลีก 2025 การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 วีน 2025 ที่เปิดฉากสัปดาห์แรกทั้ง 3 สนามระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 8 มิถุนายน 2568 ล่าสุด อาสพอร์โทบริษัทรับพนันถูกกฎหมายชื่อดังได้ออกมาเปิดอัตราต่อรองชาติ ที่จะสามารถกรุยทางคว้าแชมป์ volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าเต็งหนึ่งตกเป็นของอิตาลีแชมป์เก่าปี 2024 และเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ขณะที่บราซิลถูกยกให้เป็นเต็ง2ในครั้งนี้ส่วนเต็ง3เป็นตุรกีและเซอร์เบียร่วมกัน ด้าน ทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นรุ่นใหม่ ถูกยกให้เป็นเต็ง9ของรายการด้วยอัตราเรทแทง1ได้ 90 เท่ากับอีกทั้งหมด 7 ชาติที่เหลือสำหรับอัตราต่อรองในวงการรับพนันอย่างถูกกฎหมาย ถือเป็นตัวเลขที่ได้รับการวิเคราะห์มาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้งจากฟอร์มการเล่น ผลงานและความน่าจะเป็นเนื่องจากมีผลได้เสียกับรายได้ของบริษัทรับพนันเป็นอย่างมาก นั่นทำให้ได้รับความน่าเชื่อถือในวงการกีฬาระดับโลก จากทั้งหมด 18 ชาติ บ่อนชี้โอกาส สาวไทย ลุ้นแชมป์ศึกเนชั่นลีก 2025 การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 วีน 2025 ที่เปิดฉากสัปดาห์แรกทั้ง 3 สนามระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 8 มิถุนายน 2568 ล่าสุด อาสพอร์โทบริษัทรับพนันถูกกฎหมายชื่อดังได้ออกมาเปิดอัตราต่อรองชาติ ที่จะสามารถกรุยทางคว้าแชมป์ volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าเต็งหนึ่งตกเป็นของอิตาลีแชมป์เก่าปี 2024 และเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ขณะที่บราซิลถูกยกให้เป็นเต็ง2ในครั้งนี้ส่วนเต็ง3เป็นตุรกีและเซอร์เบียร่วมกันด้าน ทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นรุ่นใหม่ ถูกยกให้เป็นเต็ง9ของรายการด้วยอัตราเรทแทง1ได้ 90 เท่ากับอีกทั้งหมด 7 ชาติที่เหลือสำหรับอัตราต่อรองในวงการรับพนันอย่างถูกกฎหมาย ถือเป็นตัวเลขที่ได้รับการวิเคราะห์มาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทั้งจากฟอร์มการเล่น ผลงานและความน่าจะเป็นเนื่องจากมีผลได้เสียกับรายได้ของบริษัทรับพนันเป็นอย่างมาก นั่นทำให้ได้รับความน่าเชื่อถือในวงการกีฬาระดับโลก อัตราต่อรองทีมคว้าแชมป์ volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 อิตาลี แทง1ได้ 2.85 ไม่รวมทุน บราซิล แทง1ได้ 3.10 ไม่รวมทุน ตุรกี แทง1ได้ 6.75 ไม่รวมทุน เซอร์เบีย แทง1ได้ 6.75 ไม่รวมทุน สหรัฐอเมริกา แทง1ได้ 14 ไม่รวมทุน